และนี่คือช่วงสุดท้ายของการเรียนของลูกศิษย์นะครับ ซึ่งช่วงสุดท้ายนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า เดี๋ยวครูเกรซจะให้ลูกศิษย์นั้นได้มีโอกาสโชว์ฝีมือ และโชว์ศักยภาพของตัวลูกศิษย์เองที่เรียนไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งในแต่ละแบบการเรียนนะครับครูเกรซก็ได้ติวเข้มให้กับลูกศิษย์อย่างละเอียดทุกแบบการเรียนเลยทีเดียวนะครับ
ความ กว่าจะมาถึงจุดนี้
ซึ่งแบบไหนที่ลูกศิษย์ยังไม่เข้าใจหรือยังทำไม่ได้ครูเกรซก็จะไม่ปล่อยผ่านนะครับ สอนจนกว่าลูกศิษย์จะเข้าใจนั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับครูเกรซจะ
ซ้ายเบาๆ ค่ะ
เลือกบางแบบให้ลูกศิษย์นั้นได้โชว์ฝีมือ เพื่อในช่วงสุดท้ายนี้ครูเกรซจะให้คะแนนตัวลูกศิษย์ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสชมผลงานของตัวลูกศิษย์นะครับ และรวมถึงด้วยครับได้
ตั้งใจค่ะถูกแล้วค่ะ
สัมภาษณ์ลูกศิษย์สักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์นั้นจะไม่มีพื้นฐานในการทำเล็บมาก่อนเลยนะครับครูเกรซก็จะสอนตั้งแต่คนไม่มีพื้นฐาน จนเรียนจบอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ
เริ่มเริ่ม
และครูเกรซนั้นรับประกันงานสอนให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ว่าจบจากที่นี่ครับต้องเป็นช่างเล็บอย่างมืออาชีพมากที่สุดนั่นเองนะครับ
รูปหน้าเล็บ เยี่ยม เริ่มไหม ทาทั่วหรือเปล่าโอเคแล้ว ครบจ้า โอเค โอเคค่ะลองน้ำมา ใช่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 อย่างนั้นค่ะไม่ต้องกดแรงนะคะเบาๆไม่ต้องลงไปเยอะค่ะ โอเค ด้านนี้นิดนึงเข้ามาด้านนี้ โอเค พอค่ะ หกค่ะ ห้า นอนแปรงนอนแปรง โอเคค่ะนั่นแหละปึ๊บ โอเคพอแล้วค่ะเก็บงานเล็บก่อน โอเครูปหน้าเล็บค่ะ โอเคพอแล้วค่ะ ต่อไป คลิกปุ่มได้เลยนะคะอ่ะ 5 พอค่ะ ลากลงไปก่อนค่ะลากลงไป อ่าโอเค
เอาละครับและตอนนี้นะครับลูกศิษย์ครูเกตก็เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันสุดท้ายนี้มีผลงานของตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันนิดนึงนะครับสวัสดีครับครูเกตครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีลูกศิษย์คนเก่งด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้วันสุดท้ายแล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วก่อนจะกลับบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตดูผลงานของตัวเองสักนิดหนึ่งเพราะว่าครูเกตให้เลือกแบบมาแต่ละแบบซึ่งอาจจะไม่ได้ครบทุกแบบแต่ว่าให้นักเรียนลองดูนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่โอ้โหนิ้วโป้งขออนุญาตดูนิ้วโป้งด้วยครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ กลางนางก้อยครับโอ้โหด้วยครับ ดูผ่านกล้องนี้คือสะท้อนแบบวิบวับเลยทีเดียวโอ้นะครับถามความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็นไงครับจะกลับบ้านแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเรียนจบแล้วครั้งนี้ครับผม
ก็ รู้สึกว่า จากที่ไม่คิดว่า เราจะทำมันได้เลย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออ
ใช่ไหมครับ
feel เราจะได้ไหมแต่พอมาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ครูเกตสอนเข้าใจง่ายค่ะ
ครับผม ครับก็ต้องบอกว่าตั้งใจมากๆเลยเพราะว่า
ค่ะ
คือไม่ได้เบรกทานน้ำทานข้าวเลยยิงยาวมากๆครับก็ถือว่าเอาจนจบจนได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โอ้รู้สึกภูมิใจแทนนะครับเพราะว่าแต่ละแบบแต่ละแบบนะครับค่อนข้างเยอะแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าที่มือเนี่ยคือครูเกตให้เลือกบางแบบเท่านั้นเองให้ลูกศิษย์ได้ลองทำดูนะครับ
ค่ะ
นะฮะจำแบบได้ไหมครับขออนุญาตทวนที่มือหน่อยได้ไหมครับว่าที่มือของเราเนี่ยมีแบบไหนบ้างที่ได้ บรรจงทำไปครับผม
อ่าฮะ ตัวนี้จะเป็นงานติดฟอยล์ค่ะ
งานติดฟอยล์ครับผม
ค่ะ อันนี้งานกาแล็กซี่ค่ะ
อ๋อกาเล็กซี่ครับ
อันนี้เป็น ทาสีลูกแก้วค่ะ
โอ้สีลูกแก้วครับโอ้ผมก็ได้ยินแบบไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เอ้ครับผม
อันนี้จะเป็น ไล่สี glitter แล้วก็ติดสติกเกอร์ลายน้ำค่ะ
ครับ โอ้ไล่สี glitter แล้วก็ติดสติกเกอร์ลายน้ำด้วยโอ้โหนะครับ
ค่ะ ทูอินวัน
คือต้องบอกว่าคืออาจจะไม่เชื่อว่าผลงานของตัวเองเลยใช่ไหมครับเฮ้ยเรา
ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะทำได้
ทำ ไม่คิดว่าทำได้
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อย่างที่เกริ่นไปต้องบอกว่าคือเป็นอีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้มีพื้นฐานเลยนะครับแต่ว่าก็คือ
ไม่มีเลยอย่างยิ่ง
มาด้วยหัวใจจริงๆอยากเรียนมากอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยอาจจะไปเป็นลูกค้าเขาไปลองทำแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คือประมาณว่าชื่นชอบมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้ความรู้ตรงนี้เผื่อมีโอกาสไปทำให้ใครหรือว่าอาจจะเป็นรายได้เสริมแบบนี้ใช่ไหมครับหรือไม่แน่นะอาจจะทำธุรกิจเปิดธุรกิจแบบร้านใหญ่เลยเป็นรายได้หลักขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าลูกศิษย์ครูเกศหลายคนนี่ไม่ได้ทำแค่เมืองไทยนะครับบางท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เรียนจบแล้วนู่นไปอยู่เมืองนอกเลยครับหลายประเทศมากนะครับผมก็ได้จำได้ว่านี่ยิ่งโอ้จริงๆตั้งแต่ก่อนโควิดเลยนะครับมีทั้ง
อืม
มีทั้งดูไบก็มีอเมริกาก็มีออสเตรเลียก็มีก็คือแบบว่าบางท่านก็มีแฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับก็เอาอาชีพนี้ไปบางคนก็อยู่ที่เมืองไทยนี่ก็เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยบ้างอะไรบ้างครับไปเพราะลูกค้ากดดันว่าพี่ทำผมเสร็จปุ๊บมีทาเล็บต่อไหมอะไรเงี้ยบางท่านไม่มีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงครับได้เรียนครูเกตนะครับครูเกตดุไหมครับผม
ไม่ดุค่ะครูเกใจเย็น
ครูเกตใจเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นึกว่าจะบอกว่าครูเกตใจดีเปล่าครูเกตใจเย็น
ใจเย็น
<laughs> ครูเกตใจเย็นนะ
ใจดีด้วยค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันคือแบบมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างละเอียดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องเจอครูที่ใจเย็นนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็ได้ถามครูเกตบ่อยไหมครับในระหว่างเรียนครับผม
ก็มีถามเรื่อยๆค่ะ
ถามไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าครูเกตติวเข้มให้นะส่วนตัวเลยครับเพราะว่าอันนี้ลูกศิษย์ก็เรียนท่านเดียวคนเดียวเลยแต่ส่วนใหญ่ทุกครั้งก็จะเจอท่านเดียวหรือไม่งั้นก็แค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่สถานการณ์โควิดมาแล้วนะครับแล้วบวกกับครูเกตติวเข้มด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกอะไรครูเกตบ้างครับก่อนจะกลับบ้านครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณครูเกสมากๆค่ะเพราะว่าที่ทำให้แบบจากที่เราไม่มีความมั่นใจไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ในงานที่มันมีความละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าฮะ ครับผม
แต่คุณครูเกสสามารถสื่อสารถ่ายทอดแล้วก็มีความใจเย็นในการถ่ายทอดให้จนเราสามารถทำมันได้ก็ต้องขอบคุณครูเกสมากๆค่ะ
โอ้โห อ๋อนะครับผมก็ครูเกตก็
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอยากให้ลูกศิษย์เนี่ยจบไปคือเป็นจริงๆเนาะแล้วก็ไปเปิดธุรกิจได้จริงๆหรือว่าไปรับทำแบบเป็นจ็อบพิเศษได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีช่วงแรกๆมีติดปัญหาตรงไหนบ้างไหมครับ
ก็ตอนแรกก็ติดในเรื่องคือเนื่องจากเรายังไม่เคยมีพื้นฐานในเรื่องพวกนี้เลยก็การจัดระบบความคิดว่าเอ้ยอะไรก่อนอะไรหลังอะไรต้องอะไรยังไงต้องระวังอะไรอะไรพวกเนี้ยก็จะมีบ้างแต่พอมาเริ่มวันที่สองก็มันเริ่มเข้าใจเริ่มได้มากขึ้น
ครับ อ๋อ อ๋อก็คืออาจจะการเรียนลำดับในช่วงแรกๆใช่ไหมครับอ๋อก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคุณเกศครับสำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ลูกศิษย์ ที่เริ่มต้นใหม่เหมือนกันส่วนใหญ่จะเริ่มต้นทุกคนเลยนะครับก็มาตั้งแต่พื้นฐานจนแบบจนเก่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างที่เคยบอกไปว่าคือยิ่งกลับไปฝึกฝนนะแล้วยิ่งชอบมันอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวจะคล่องแคล่วมากเลยนะครับแรกๆมันจะเกรงทุกคน <laughs> ใช่ไหมจะแบบจะเกรงนิดๆกดดันหน่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวครูเกตให้ครูเกตพูดอะไรถึงลูกศิษย์นิดนึงครับผม
คือต้องบอกว่านักเรียนท่านนี้นะคะ เป็นท่านที่ละเอียดมากเหมือนกันนะคะ
เออครับผม
ไอขออนุญาตเปิดเลยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะเอาหน้านี้ละกัน การจดนะคะมีรูปมือด้วยนะคะ
โอ้อันนี้ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าสมุดนี่คือเป็นสมุดส่วนตัวของลูกศิษย์
ใช่
ซึ่งจะบอกว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นหนังสือที่มีความสำคัญมากพอวันหนึ่งเราเก่งมากแล้วเนี่ยหนังสือนี้จะมีคุณค่าต่อเรามากเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มจากหน้าปกเลยนะคะเราเลือกที่จะเป็น born to be a champion
โอ้ เป็น born to be ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบอลลูเบียแชมเปี้ยน
แบบ to champion ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
อันนี้ตั้งใจเลือกมาเลย
ครับผม เออ
สู้มากค่ะเป็นแววที่สู้
โอ้ก็คือต้องบอกว่าเป็น เทคนิคเคล็ดลับต่างๆที่ครูเกรซได้ถ่ายทอดแล้วก็ให้ลูกศิษย์ได้จดลงไป
ใช่ ละเอียดยิบมากค่ะแล้วชอบตรงที่ว่าปากกาค่ะมีทุกสีเลยค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับ
คือเขาจะโน้ตแบบว่าถ้าสมมติไม่ใช่สีนี้เขาก็จะเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยเขาเป็นคนละเอียดมากค่ะ
รู้เลยครับว่าตอนเรียนมหาลัยนี้ประมาณไหนนะครับผม
เออละเอียดมากคือครูจะบอกว่า เขาเนี่ยจะเป็นคนที่ ถามไม่เข้าใจถามแล้วก็เป็นสิ่งที่ครูชอบนะคะครูจะชอบนักเรียนที่ถามบ่อยๆถามเยอะๆเพราะว่าเราจะได้รู้ว่านักเรียนติดตรงไหน
ครับ ครับ
อย่างเช่นครูถามว่าเออตรงนี้ติดตรงไหนตอนแรกอ่ะเขาก็จะแบบอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ครูบอกเดี๋ยวค่อยๆนะคะใจเย็นๆ
ครับ
ใจเย็นนะคะติดตรงไหนโอเคเดี๋ยวครูค่อยแก้เป็นทีละเปลาะอ่ะถ้าสมมติติดตรงนี้จดจดเพิ่ม
อืม
บางทีก็จะมีบอกว่าอุ้ยถ้าไม่มีครูทำยังไงครูบอกเออจริงๆแล้วครูก็ไม่ได้อยู่กับนักเรียนตลอด
ครับ
ครูก็เลยให้นักเรียนจด แล้วก็ลองอ่าน
ครับ
ว่าที่เราจดไปเข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆหรือลืมจริงๆสามารถไลน์หรือโทรมาหาครูได้ตลอดครูบอกแล้วว่าเที่ยงคืนนะคะโทรมาได้
ก็จะบอกว่าเพราะลูกศิษย์หลายท่านบอกเรียนจบไปแล้วเอ๊ะเรายังติดต่ออยู่ไหมโอ้โหติดต่อมาได้เลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะใช่ใช่
จะหายไปทำลูกค้ามากกว่า <laughs> แล้วก็คือจะไม่มีเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกอย่างนี้ค่ะนักเรียนที่เรียนจบไปเนี่ยแรกๆจะไลน์มาโทรมาแต่พอตอนหลังเริ่มมีลูกค้าไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เริ่มเก่งขึ้นเริ่มคล่องขึ้นครับผม
เริ่มเริ่ม เริ่มเก่งขึ้นค่ะใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์ก็จะแบบพอชอบอยู่แล้วยิ่งกลับไปหาของมาทำมาทำมาทำแล้วก็ลองทำให้คนใกล้ตัวแบบราคาโปรโมชั่นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะใช่
เออโอเคครับก็โดยรวมแล้วลูกศิษย์คนนี้
ค่ะ
แบบผ่านเรียบร้อยนะโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านผมไม่ได้กลับบ้านตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงครับโอ้โหทุ่มเกือบทุ่มครึ่งเลยนะครับเออเป็นลูกศิษย์ที่เซอร์ไพรส์มากเพราะปกติเขา หกโมงเขากลับแล้วอันนี้เราอยู่ด้วยกันแบบนานๆได้ไม่เป็นไร
คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดไงคะคือจริงๆอ่ะเวลาที่มันล่วงเลยมาปกติเราจะเลิก6
เออ
โมง
ครับผม
เวลาที่ล่วงเลยมาคือเวลาที่จด
เออ
เขาจะจดเหมือนจดทุกคำพูดของครูเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
ใช่จดแบบเดี๋ยวก่อนนะคะขอจดก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะขอจดก่อนครูก็โอเคค่ะโอเคค่ะมันก็เลยกลายว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราทำเขาจะมีจดด้วย
โอเคนะครับก็น่าจะ
ค่ะ
ครูเกตก็การันตีแล้วถ้าเป็นงั้นคงไม่ได้กลับบ้านแน่นอนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
<laughs> โอเคนะก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวให้ครูเกตอวยพรลูกศิษย์ดีกว่าครับเพราะว่าก็เป็นธรรมเนียมที่เราจะอวยพรซึ่งกันและกันก่อนจะกลับบ้านนะครับผม
ได้ค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะครูขออวยพรนะคะให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้มีลูกค้าเข้ามามากมายเงินทองไหลมาเทมานะคะ
นี่ครับผมแสดงความยินดีอีกหนึ่งท่านนะครับโอ้เรียกว่าสุดยอดมากๆก็
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณ ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจทุกเวลาเลยทีเดียวนะครับและขอให้มีความสุขกับธุรกิจนี้นะครับแล้วก็อาชีพนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับติดปัญหาอะไรเราก็ตอนนี้เราก็เป็นเหมือนเป็นญาติกันแล้วเป็นพี่ๆน้องๆกันติดต่อมาได้ตลอดครับมีปัญหา
ค่ะ
อะไรนะครับส่วนใหญ่เราจะติดลูกค้ามากกว่าแล้วก็หายไปเลย โอเคนะแล้วก็ขออนุญาตปรบมือด้วยแล้วกันนะครับให้กับลูกศิษย์นะครับเก่งมากเลยนะครับโอเคครับไม่รบกวนเวลานะครับขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอบคุณครูเกรซด้วยครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ